สวัสดีค่ะทุกทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง ซี มี ดอท มี วันนี้เป็นวันพุธที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะช่วงต้นต้นเดือนอย่างนี้นะหลายๆท่านเงินเดือนออกแล้วนะคะอย่าลืมนะแบ่งเงินเล็กๆน้อยๆไปทำบุญไปให้ทานค่ะนะคะเพราะสิ่งเหล่านี้จะเป็นอานิสงส์ให้การเงินคล่องโชคลาภวิ่งหามาดูกันเลยค่ะว่าดวงชะตาของคนที่เกิดวันพุธวันจันทร์แล้วก็วันเสาร์เนี่ยในวันนี้จะดวงดีในเรื่องของการงานโดยเฉพาะการติดต่อประสานงานนะหรือการมองหาลู่ทางในการลงทุนค่ะเรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยสำหรับวันนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือความใจร้อนหัวร้อนของคุณนี่แหละค่ะจะทำให้เกิดการบาดหมางกับคนใกล้ตัวได้สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนวันอังคารแล้วก็วันศุกร์วันนี้นะดวงคุณเด่นในเรื่องของโชคลาภค่ะรวมถึงการติดต่อในเรื่องเงินเงินทองทองด้วยด้านการงานเนี่ยต้องบอกเลยนะว่ายังไปได้เรื่อยๆค่ะไม่มีปัญหาอะไรส่วนที่ต้องระมัดระวังก็คือการเอาแต่ใจของตัวเองค่ะแล้วเรื่องบริวารใกล้ชิดนะจะนำความเดือดร้อนมาให้ค่ะสำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีเขียวสีน้ำเงินสีม่วงแล้วก็สีขาวส่วนเครื่องประดับนำโชคในรอบสัปดาห์นี้นะให้ใช้เครื่องประดับที่เป็นพลอยสีน้ำเงินเช่นไพรินเพชรค่ะเครื่องประดับสามกษัตริย์แล้วก็คริสตัลสีดำนะอันเนี้ยเป็นเครื่องประดับที่จะดึงดูดในเรื่องของการเงินหรือเรื่องของโชคลาภมาให้กับเราได้อย่างดีแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะที่จะเสริมดวงการงานเนี่ยก็มีองค์พระปิยมหาราชหลวงปู่ศรีสุทโธค่ะแล้วก็หลวงพ่อสมหวังแต่ถ้าจะเสริมดวงด้านการเงินนะคะด้านโชคลาภเนี่ยก็จะมีพระอุปคุตพระศิวลีแล้วก็หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะสำหรับคนที่เกิดในเดือนพฤศจิกาค่ะหรือเกิดในวันนี้นะแล้วเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดเนี่ยขอให้เน้นในเรื่องของการสร้างพระประธานค่ะหรือการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของยารักษาโรคเพราะอานิสงส์ตรงนี้นะบอกได้เลยค่ะว่าจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีความราบรื่นจะทำอะไรก็จะมีคนคอยให้ความช่วยเหลือเราในด้านต่างๆด้วยแล้วในเรื่องของอาหารจะใส่บาตรถวายสังฆทานทำบุญเลี้ยงพระก็ดีเนี่ยอาหารนั้นนะคะขอให้มีพืชผักที่เป็นยอดนะคะจะเป็นยอดคะน้าหน่อไม้ฝรั่งก็ได้หรืออาจจะใช้ขนมหวานที่มีชื่อมงคลค่ะปุยฝ้ายทองหยอดเม็ดขนุนนะคะตรงนี้จะเป็นเคสให้ชีวิตเราเนี่ยมีความก้าวหน้าสิ่งดีๆโอกาสดีๆจะเข้ามาในชีวิตเรานะคะมาดูกันค่ะว่าตัวเลขที่วางไว้เมื่อวานเป็นอย่างไรกันบ้างในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ หกห้าหนึ่ง แล้วก็ สี่แปด รอบนี้ตัวเน้นเลขหกค่ะเข้ามาในหลักร้อยบนนะคะแล้วก็ตัวเน้นอีกตัวนึงคือเลขสี่เนี่ยเข้ามาในหลักสิบล่างชุดวินค่ะเข้ามาทั้งสามตัวบนสองตัวบนเลยนะคะชุดวินเลขที่วางไว้ให้มีทั้งเลขหกเลขห้าเลขหนึ่งส่วนชุดจับคู่ค่ะก็เข้ามาสองตัวล่างตรงๆเลยคือสี่ แปด แล้วในรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ แปดเจ็ดหก แล้วก็ เก้าสี่ รอบนี้ตัวในเลขสี่เข้ามาในหลักหน่วยล่างค่ะชุดวินนะคะก็ยังเข้ามาสองตัวล่างด้วยนะคะก็คือเลขเก้าสี่นั่นเอง เอาละค่ะเราจะมาดูนะคะว่าเลขเด่นประจำวันพุธที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขสองเลขสี่เลขแปดเลขเจ็ดเลขหนึ่งเลขศูนย์เน้นไปที่เลขสองกับเลขสี่ชุดจับคู่ สอง สาม สอง ห้า สอง หก สอง เก้า สาม สี่ ห้า สี่ หก สี่ เก้า สี่ ส่วนในรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขศูนย์เลขห้าเลขเจ็ดเลขหนึ่งเลขสองเลขหกเน้นไปที่เลขศูนย์กับเลขห้าชุดจับคู่ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม ห้า สี่ ห้า แปด ห้า เก้า ห้า แล้วในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขสองเลขแปดเลขห้าเลขหนึ่งเลขสามเลขเก้าในพื้นที่เลขสองกับเลขแปดชุดจับคู่ สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง หก สอง เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ แปด หก แปด เจ็ด แปด อันนี้ก็เป็นทั้งสามช่วงเวลาเลยนะคะของวันพุธที่สองพฤศจิกายนอย่าลืมนะคะจะรักเน้นอยู่เสมอๆเลยการทำบุญการให้ทานคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากอานิสงส์ตรงนี้จะทำให้เรามีโชคลาภมีเงินทองพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง ซี มี ดอท มี วันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ